คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม วอลเล็ตมรณะ อย่าเพิ่งดีใจ ใครที่คาดหวังว่ารัฐบาลจะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตทันไตรมาส 4 ของปีนี้ ควรเผื่อใจไว้บ้าง เพราะมีปัญหาข้อกฎหมายที่อาจทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจเลื่อนไปอีก เป็นไตรมาสแรกปี 2568 หรือเกินกว่านั้น ก็เหมือนตอนที่รัฐบาลประกาศจะออกพระราชบัญญัติกู้เงิน สุดท้ายรู้ว่าไปไม่ได้ก็ต้องเลื่อน หลังจากเลื่อนก็คิดว่ารัฐบาลคิดดีแล้ว วิธีใหม่ไม่น่าจะมีปัญหาข้อกฎหมาย ที่ไหนได้กับดักเพียบ จากนี้ก็ต้องดูกฤษฎีกาว่าจะให้คำแนะนำข้อกฎหมายกับรัฐบาลว่าอย่างไร เพราะการล้วงเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นั้นมีความเสี่ยงว่ารัฐบาลจะทำผิดกฎหมาย ธีรชัยภูวนาถนรานุบาล ดีกรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรองผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย โพสต์ในโซเชียลถึง 3 ด่านดิจิทัลวอลเล็ต ด่านที่ 1 รัฐมนตรีพรรคร่วม เนื่องจากบัดนี้คณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งท่านนายกเศรษฐาเป็นประธานได้ศึกษารอบคอบจนมีข้อยุติสมบูรณ์แบบทุกประการแล้ว โดยท่านนายกเศรษฐาแถลงข่าวยืนยันชัดเจนต่อประชาชนว่าสามารถทำได้แน่นอนโดยไม่ผิดกฎหมายใด ถึงขั้นประกาศกำหนดเวลาแจกเงินไว้ด้วย และเนื่องจากการประชุมคณะรัฐมนตรีของไทยใช้การพิจารณาแบบเอกฉันท์ ดังนั้นถ้ามีรัฐมนตรีทักท้วงคัดค้านแม้แต่เพียงรายเดียว อาจจะเห็นว่าผิดกฎหมาย หรืออาจจะต้องการให้มีการศึกษาให้รอบคอบมากขึ้นในการประชุมสัปดาห์หน้าครม.ก็จะไม่สามารถมีมติเห็นชอบดิจิทัลวอลเล็ตได้ ดังนั้นในเมื่อนายกเศรษฐายืนยันว่าทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์แบบแล้ว กรณีที่มีรัฐมนตรีรายใดไม่ร่วมลงมติเห็นชอบ ทั้งที่นายกซึ่งเป็นผู้นำของครม.เป็นผู้เสนอ ในทางการเมืองโครงการนี้ก็ต้องถือว่าจบบริบูรณ์โดยปริยาย อันหนึ่ง ถ้าจะมีรัฐมนตรีรายใดเลี่ยงไม่เข้าประชุม รัฐมนตรีทั้งหมดก็จะต้องร่วมกันรับผิดชอบอยู่ดี เพราะจะมีการส่งรายงานการประชุมไปให้แก่ทุกกระทรวง เว้นแต่รัฐมนตรีรายที่ไม่เห็นด้วยกับมติ จะทำหนังสือคัดค้านโดยพลัน ด่านที่ 2 ธกส.มีข่าวใน Post Today ว่าสำนักงานกฤษฎีกาเคยมีความเห็นว่ารัฐบาลไม่อาจกู้เงินจากธนาคารออมสินเพื่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะอยู่นอกขอบวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งธนาคารออมสิน กรณีพรบธกส.มีการบัญญัติขอบวัตถุประสงค์ว่า มาตรา 9 ธนาคารมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร หรือสหกรณ์การเกษตรสำหรับการ วงเล็บกประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรม วงเล็บขประกอบอาชีพอย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้ วงเล็บคพัฒนาความรู้ในด้านเกษตรกรรม หรืออาชีพอย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้ หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร หรือครอบครัวของเกษตรกร วงเล็บงอดำเนินกิจการตามโครงการที่เป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนการประกอบเกษตรกรรม ซึ่งเป็นการดำเนินการร่วมกับผู้ประกอบการ เพื่อเพิ่มรายได้หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร หรือครอบครัวของเกษตรกร 2. ประกอบธุรกิจอื่นอันเป็นการส่งเสริมหรือสนับสนุนการประกอบเกษตรกรรม 3. ดำเนินงานเป็นสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาชนบท โดยให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือบริหารจัดการแก่บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการ กองทุนหมู่บ้าน หรือชุมชน รวมทั้งองค์กรที่จัดตั้งขึ้นในรูปแบบใดที่มีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการประกอบอาชีพของเกษตรกร หรือชุมชนทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรหรือชุมชนให้มีประสิทธิภาพทั้งในด้านการลงทุน การผลิต การแปรรูป และการตลาดเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจ หรือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต 4. ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่สหกรณ์เพื่อใช้ดำเนินงานภายใต้ขอบเขตวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสหกรณ์ การให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินตามความในวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งวงเล็บขอ วงเล็บคอ และวงเล็บงอ รวมทั้งการดำเนินการตามความในวรรคหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามและวงเล็บสี่ให้กระทำได้เท่าที่กำหนดในกฎกระทรวง เนื่องจากธกส.เป็นธนาคาร การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรตามมาตรา 9จึงต้องกระทำโดยการให้กู้ยืมเงิน และธกส.ย่อมไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะทำตัวเป็นเครื่องมือแก่รัฐบาลสำหรับแจกเงินดิจิทัล ซึ่งไม่ใช่กิจกรรมด้านการธนาคาร ส่วนกรณีถ้าหากรัฐบาลจะขอให้ธกส.ให้เงินกู้แก่เกษตรกรไปก่อน โดยรัฐบาลจะแจกเงินดิจิทัลไปให้ล้างหนี้ให้เกษตรกรภายหลังรายละ 10,000 บาทนั้น ก็จะฝ่าฝืนขอบวัตถุประสงค์ข้างต้น เพราะธกส.จะไม่ได้พิจารณาการให้กู้ยืมเงินบนพื้นฐานของการทำเกษตรกรรม แต่จะเป็นการพิจารณาให้กู้ยืมเงินบนพื้นฐานของเงินที่จะได้รับจากดิจิทัลวอลเล็ตเป็นสำคัญ อันอาจจะเข้าข่ายเป็นการรับใช้รัฐบาลกระทำนิติกรรมอำพราง ด่านที่ 3 ซุปเปอร์แอป กลไกควบคุมดิจิทัลวอลเล็ตมีเพียง 2 ลักษณะ ทางที่ 1 คือใช้บล็อกเชนซึ่งทำให้เป็นเงินดิจิทัล หรือทางที่ 2 คือไม่ใช้บล็อกเชนซึ่งเป็นเงินโอนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันเหมือนอย่างแอปเป๋าตังกรณีนี้เป็นเงินธรรมดาไม่เป็นเงินดิจิทัล ผมไม่ทราบว่าซูเปอร์แอปเข้าลักษณะเป็นทางที่ 1 ซึ่งใช้บล็อกเชนหรือแท้จริงเป็นทางที่ 2 ที่ไม่ใช้บล็อกเชนคือเป็นเพียงการสร้างแอปใหม่เพื่อทำให้ประชาชนโอนเงินในระบบปัจจุบันของสถาบันการเงินได้สะดวกขึ้นแต่เป็นเงินธรรมดาไม่เป็นเงินดิจิทัล กรณีไม่ใช้บล็อกเชนจะไม่ตรงปก เนื่องจากพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้จะจ่ายเป็นเงินดิจิทัล คือเป็นทางที่หนึ่งซึ่งใช้บล็อกเชนเพื่อให้มีสรรพคุณในการยกระดับประเทศไทยเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ดังนั้นถ้าซูเปอร์แอปไม่ได้ใช้บล็อกเชนซึ่งไม่เข้าข่ายเป็นเงินดิจิทัลก็จะไม่ตรงปก อาจผิดกฎหมายเลือกตั้ง กรณีใช้บล็อกเชนจะเป็นเงินตรา กรณีถ้าซูเปอร์แอปใช้บล็อกเชนก็จะมีเนื้อหาทางเศรษฐกิจเป็นคริปโตเคอเรนซีซึ่งจะเข้าข่ายเป็นเงินตราอย่างหนึ่งแน่นอน ซึ่งถ้าไม่ขออนุญาตผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะผิดกฎหมาย ครับ ทั้ง 3 ด่านที่รัฐบาลต้องผ่านให้ได้ รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติลาประชุมก็หนีไม่พ้น ฉะนั้นเอาให้ชัดว่าเห็นด้วยหรือคัดค้าน เพราะการใช้เงินธกส.สนองความต้องการของฝ่ายการเมือง จะกลายเป็นการอำพรางเพื่อนโยบายประชานิยม ซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้ธกส.สำรองเงินรับจำนำข้าวจากชาวนาไปก่อน จากนั้นรัฐบาลใช้คืนทีหลัง แต่ที่หนักกว่าคือการให้ธกส.สำรองเงินไปก่อนในนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตมันขัดวัตถุประสงค์ของธกส.อย่างชัดเจน ฉะนั้นเลือกเอาครับ จะตายยกเข่งหรือปล่อยตายเดี่ยว คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม